ด่วน วันนี้จังหวัดต่อไปนี้ระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ระวังหลังคาปลิว ทุกภาคพร้อมตั้งรับพายุฤดูร้อน 6-9 มีนาคม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 ยังคงต้องติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย หลังจากการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการมาเพียง 4 วันเท่านั้น หลายพื้นที่หลายจังหวัดต้องเจอกับพายุฤดูร้อนเข้าถล่มหลังคาปลิว บ้านเรือนเสียหาย พืชผลทางการเกษตรหักโค่น และในวันนี้ก็มีอีกหลายจังหวัดหลายพื้นที่ที่ต้องเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวัง พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้าง นอกจากนี้ให้เตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนชุดใหม่ ซึ่งเราจะไปร่วมติดตามดูกันว่า ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด และจะเข้าส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดในช่วงไหน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากที่เข้าสู่ฤดูร้อนมาเพียง 4 วันเท่านั้น อุณหภูมิก็พุ่งทะยานแตะ 40 องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่แล้ว ยิ่งอากาศมีความร้อนอบอ้าวมาก เมื่อมีความชื้นพัดเข้ามาช้อนปะทะจึงทำให้บริเวณดังกล่าว จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่ต้องเตรียมตัวรับมือ ซึ่งสภาวะดังกล่าวจะส่งผลทำให้หลังคาอาคารบ้านเรือนปลิวพังเสียหายรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวอาจร่วงหล่นหักโค่นเสียหายได้ ทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้หลายพื้นที่มีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง จะเห็นได้จากโมเดลว่าพื้นสีของอุณหภูมิจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางวัน ในขณะเดียวกันลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ในวันนี้พัดเสริมเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จึงทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งประมาณ10%ถึง20%ของพื้นที่เท่านั้นนะคะ ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ เกิดขึ้นได้เพียงบางแห่งเท่านั้น ส่วนมากในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น ในบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวต้องเฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น เน้นย้ำว่าฝนที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนจะมีลักษณะดังกล่าวนะคะ จะส่งผลกระทบสร้างความเสียหายมากกว่าปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีพื้นที่ใกล้เคียงกับบริเวณจังหวัดดังกล่าว อาจมีโอกาสได้รับพายุฝนฟ้าคะนองเช่นกัน ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่ากลุ่มฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจะเคลื่อนตัวขยับไปถึงบริเวณตอนกลางของภาคด้วย บริเวณดังกล่าวอาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง หากพื้นที่ใดต้องเผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงสัตว์เลี้ยง ส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังอ่อนทำให้การกระจายตัวของฝนเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยบางแห่ง ประมาณ10%ของพื้นที่ อันได้แก่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และกระบี่ คลื่นลมในช่วงนี้ยังคงมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเนื่องจนถึงวันที่ 5 มีนาคม จึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเราอุณหภูมิจะขยับสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จากอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ดีการกระจายตัวของฝนจะค่อยๆลดน้อยลง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมค่อยๆมีกำลังอ่อนลงนั่นเอง รวมถึงบริเวณภาคใต้ที่จะมีฝนลดน้อยถอยลงเนื่องจากลมมรสุมมีกำลังอ่อนลงเช่นเดียวกัน ลักษณะอากาศดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มีนาคม หลายพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนระอุจนถึงขั้นร้อนจัด ขอให้พ่อแม่พี่น้องหลีกเลี่ยงการทำงานหรือกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆนะคะ อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกได้ หลังจากนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนต้องเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนที่จะเข้าส่งผลกระทบในทุกภาค เนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ จึงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นพื้นที่แรกที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนในบริเวณทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาครวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกในวันที่ 6 มีนาคม โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น ส่วนภาคอื่นๆยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป หลังจากนั้นในวันที่ 7-9 มีนาคมการกระจายตัวของพายุฤดูร้อนจะเพิ่มสูงขึ้นเข้าปกคลุมในทุกภาคโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกบางแห่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 7 มีนาคมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกหลังจากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ยังคงเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนในวันที่ 8 มีนาคมตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางและตอนล่างภาคตะวันออกส่วนบริเวณภาคใต้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองแถบชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกจากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมในทุกภาคทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ในขณะที่อุณหภูมิบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มปรับขยับลดลงจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่องนั่นเองนอกจากจะทำให้อุณหภูมิขยับลดลงแล้วยังทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนลดน้อยลงตามลำดับจะเห็นได้จากโมเดลว่าในวันที่ 9 มีนาคมจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้พื้นที่อื่นๆจะไม่มีฝนภาพรวมอุณหภูมิจะค่อยๆขยับลดลงเล็กน้อย 1-2 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคมเป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแทนที่ส่งผลทำให้อุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในขณะที่ช่วงกลางวันยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 12 มีนาคมเลยทีเดียว หลังจากนั้นวันที่ 12-13 มีนาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นระลอกใหม่อีกหนึ่งระลอกทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนอีกรอบในทุกภาคโดยจะเริ่มส่งผลกระทบในช่วงเย็นของวันที่ 12 มีนาคมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกก่อนหลังจากนั้นกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมในทุกภาคจนถึงวันที่ 15 มีนาคมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนเนื่องจากมวลอากาศเย็นยังคงเคลื่อนตัวเข้ามาเป็นระยะระยะ ในช่วงที่หลายพื้นที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้เกิดการยกตัวของกลุ่มเมฆฝนเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าพื้นที่ใดยิ่งอากาศร้อนจัดยิ่งทวีความรุนแรงของลมกระโชกแรงจึงอาจส่งผลกระทบสร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าวขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้ปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนจะมีเพียงแค่เล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นไม่เพียงพอต่อการใช้สอยในการเกษตรรวมถึงอุปโภคบริโภคจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่นอกเขตชลประทานและพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตสภาพอากาศไปพร้อมกันกับแอดมินนะคะหากพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่อาจส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในบ้านเราจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะส่วนรายละเอียดลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 16-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-39 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงาและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆสำหรับคลื่นลมในระยะนี้บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ